หาเวลามายาวๆนานๆมาฝึกฝนมาทำความเข้าใจกับตัวเรานั่นแหละไม่ใช่ไปมาทำความเข้าใจกับตัวของเราเอง มาหากายวิเวกมาหาจิตวิเวก ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้สึกตัวที่ต่อเนื่องกันแล้วหรือยัง ทำกายของเราให้สบาย วางใจของเราให้สบาย แล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆให้ทั่วท้องสัก 2-3 เที่ยว ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจเวลาลมหายใจเข้าลึกๆเราก็จะรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา พยายามฝึกตรงนี้แหละให้เกิดความเคยชินตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอเรารู้ตัวปุ๊บเราก็พยายามสร้างความรู้สึกให้ต่อเนื่อง ถ้าความรู้สึกตัวของเราพลั้งเผลอไป เราก็พยายามสร้างขึ้นมาใหม่คนเราไม่ค่อยจะสนใจในการสร้างความรู้สึกตรงนี้ สติก็เลยไม่ต่อเนื่องจะไปเอาตั้งแต่ปัญญา ซึ่งเกิดจากจิตเกิดจากความคิดเก่าๆหรือว่าอาการของขันธ์ห้าคิดก็รู้อยู่ทำก็รู้อยู่มันหลงอยู่ในความรู้ตรงนั้นอยู่ เราขาดการสร้างผู้รู้ขาดการเจริญผู้รู้ก็เลยไม่เข้าใจในเรื่องรูปเรื่องนามในเรื่องอัตตาในเรื่องอนัตตาในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่รอบรู้ในกองสังขารของตัวเราเอง เราต้องมาเจริญสติมาสำรวจเราแม้ตั้งแต่ความอยากที่เกิดจากตัวจิตเราก็รู้จักดับใช้สมถะเข้าไปดับอยู่กับลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกนี้มีมาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เกิดออกจากท้องพ่อท้องแม่นั่นแหละ เราก็หายใจแล้ว พากันปล่อยลมหายใจทิ้ง ไม่เคยสังเกตไม่เคยวิเคราะห์ว่าอาการหายใจเข้าออกเป็นอย่างไรหายใจเบาหายใจหนักหายใจธรรมชาติเป็นอย่างไร ต่อไปข้างหน้าก็รู้จิตรู้ลักษณะของจิต รู้จักควบคุมจิต ลึกลงไประดับตั้งแต่เริ่มเกิดเริ่มก่อตัว แต่ภาระหน้าที่ส่วนอื่น ทุกคนมีอานิสงส์กันเต็มเปี่ยม จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกคนก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกันมาก่อนไม่ใช่ว่าไม่ได้ปฏิบัติ ปฏิบัติโดยปริยาย ตั้งแต่เกิดมาสภาพร่างกายก็เปลี่ยนแปลงจากเด็กเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เด็กน้อยไปหาเด็กโต ผ่านกาลผ่านเวลาได้รับการศึกษาได้รับการเรียน รู้จักรับผิดชอบผิดถูกชั่วดี รู้จักบุญรู้จักบาปมีความ อดทนอดกลั้นมีความกตัญญูกตเวที อันนี้เป็นพื้นฐานของมนุษย์ทั่วไป เป็นการประพฤติปฏิบัติ โดยปริยายในระดับของสมมุติบางคนบางท่านก็สร้างสมมุติมาเพียบพร้อมไม่ได้ลำบาก บางคนบางท่านก็ยังลำบากอยู่ในทางสมมุติก็ต้องแก้ไขด้วยสติด้วยปัญญาทำหน้าที่ของเราให้ดี ส่วนทางด้านหลักจิตเราก็ต้องเจริญสติหรือว่ามาสร้างผู้รู้เข้าไปดู เข้าไปวิเคราะห์เข้าไปสังเกต คนส่วนมากเขาไม่ค่อยจะได้เจริญสติเท่าไหร่ มีตั้งแต่ไปนึกเอาไปคิดเอาว่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ก็เลยไม่เข้าใจในชีวิตของตัวเรา ถ้าคนเรามันสนใจมันวิเคราะห์มันพิจารณาอยู่ที่ไหนเราก็จะแก้ไขปัญหาได้ตลอดเวลา แก้ไขปัญหาทั้งภายในแล้วก็แก้ไขปัญหาทั้งภายนอกเราก็จะอยู่ดีมีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุขถ้าเรารู้จักหน้าที่ถ้าเรารู้จักรับผิดชอบ พยายามไปแก้ไขตัวเรานะการประพฤติการปฏิบัติธรรมไม่ได้คำเคร่งอะไรหรอก เราเพียงแค่เจริญสติเข้าไปสำรวจเรารู้ความเป็นจริงแล้ว เราก็รู้จักละกิเลส รู้จักคลายความหลงเข้าใจธรรมชาติภายนอกธรรมชาติภายใน มันเขี่ยวเข็นตนเองมันแก้ไขตัวเองใหม่ๆก็อาจจะฝืนก็อาจจะทวนกระแสบ้างเพราะจิตของคนเรา ชอบเป็นทาสของกิเลสชอบเป็นทาสของอารมณ์ชอบคิดชอบเที่ยวชอบปรุงชอบแต่ง ชอบส่งออกไปภายนอก ทีนี้เราไม่ให้จิตของเราส่งออกไปภายนอกเรามาดับมาฝึกมาฝืนใหม่ๆก็เลยเกิดความอึดอัดอึดอัดจนถึงที่สิ้นสุดนั่นแหละเขาถึงจะคลายกิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆถ้าพูดถึงเรื่องกิเลสแล้ว ก็ไม่ค่อยจะชอบกันเท่าไหร่หรอกแต่รู้สึกว่าจะเป็นทาสของกิเลสรู้ตั้งแต่ชื่อของเขาแต่หน้าตาของเขาไม่ค่อยจะเห็นสักที ความโลภเกิดขึ้นเราก็รู้แล้วเมื่อเขาเกิดความโกรธเกิดขึ้นก็รู้แล้วเมื่อเขาเกิดนั่นแหละเขาเริ่มเกิดอย่างไรเริ่มก่อตัวอย่างไร เรารู้ไม่เท่าทันแล้วเราจะเอาอะไรไปแก้ตรงนี้แหละ ความโกรธเกิดขึ้นเราก็พยายามดับความโกรธเสีย แล้วก็เจริญพรหมวิหารมองโลกในทางที่ดีคิดดีให้อภัยทานอโหสิกรรม จิตของเรามีความตระหนี่เหนียวแน่นเราก็พยายามละความตระหนี่เหนียวแน่นด้วยการบริจาคด้วยการให้ มองโลกในทางที่ดีคิดดีให้กำลังกายกำลังใจ กำลังสติกำลังปัญญา เราก็จะได้เป็นการให้เป็นผู้ให้ เป็นผู้เอาออก จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของสติเรื่องของปัญญาเสีย การได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมแต่การลงมือปฏิบัติการลงมือศึกษาจริงๆว่าเขาเกิดอย่างไรเขาไปอย่างไรเขาหลงอะไร การละกิเลสต่างๆพวกเราไม่ค่อยจะได้ทำกันมีตั้งแต่จะแสวงหากิเลสเข้ามาทับถมดวงจิตของตัวเราเอง เราต้องพยายามมาเจริญสติเข้าไปคลายความหลงคลายโมหะคลายความหลงเสียก่อน แล้วก็แยกรูปแยกนามให้มันได้หรือว่าเดินปัญญาเข้าสู่วิปัสสนา มองดูรู้เห็นตามความเป็นจริง อันนี้เอาไว้ทีหลังเพียงแค่การมาสร้างความรู้ตัวมาสร้างสติพวกเรายังไม่ค่อยจะทำกัน จะไปเอาตั้งแต่ปัญญาขั้นสูงๆได้อย่างไรจะไปเอาตั้งแต่ปัญญาตัวความสงบความสะอาดความบริสุทธิ์แต่ขั้นพื้นฐานการดูการรู้ต้นเหตุหาสาเหตุยังไม่เจอเลยสติก็ยังไม่ได้สร้าง ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่มีปัญญาทุกคนมีปัญญากันเป็นอัจฉริยะในทางสมมุติ แต่ในหลักธรรมแล้วเราต้องพยายามมาน้อมมาสำรวจตรวจตราดูตั้งแต่ฐานของการเกิดการดับของจิต มาเริ่มละกิเลส ออกจากใจของเราเพราะว่าสภาพสภาวะเดิมจิตของทุกคนนั้นสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีกิเลสหรอก กิเลสนี่มีมาภายหลังเท่านั้นเอง เราถึงมาหลงมาเป็นทาสของกิเลสก็ต้องพยายามกันนะ การได้ยินได้ฟังได้อ่านการได้ศึกษาการค้นคว้ามีกันอยู่ ตลอดเวลาการเริ่มต้น ในการ สังเกตในการวิเคราะห์ขอให้เริ่มต้นกันได้ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกที่จะตื่นขึ้นมา ยืนเดินนั่งนอนก็จะเป็นแค่เพียงอิริยาบถกายของเราทำหน้าที่อย่างไร ทวารทั้งหกหูตาจมูกลิ้นกายเขาทำหน้าที่ เป็นทางผ่านของรูปรสกลิ่นเสียงส่วนวิญญาณของเรานั่นแหละมันเข้าไปร่วมเข้าไปยินดียินร้ายลึกๆลงไปก็อาการของความคิดกับจิตเข้าไปรวมกันได้อย่างไรตรงจุดนี้แหละสำคัญมากทีเดียว นอกจากคนที่มีความขยันหมั่นเพียรเท่านั้นถึงจะรู้ความเป็นจริง หลวงพ่อก็ได้เพียงแค่เล่าให้ฟัง ทุกคนก็มีบุญอย่าไปปิดกั้นตัวเราเอง มีบุญมีวาสนามาก่อนถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็มาสร้างมาสานต่อให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่าไปเลือกกาลเลือกเวลาไปผัดวันประกันพรุ่งอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่ประมาทจงเป็นบุคคลที่รู้ที่ตื่นที่เบิกบานเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วให้ไว ถ้าเราถึงจุดหมายปลายทางแล้วเราก็สบาย รู้การไปการมาเราจะดำเนินชีวิตของเราอย่างไรเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิด เราจะบริหารชีวิตของเราอย่างไรขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ให้อยู่กับสมมุติอย่างมีความสงบความสุข ไม่ให้สมมุติเข้าครอบงำก็ต้อง วิเคราะห์พิจารณากันไปแก้ไขกันไปอันนี้แต่ละบุคคลก็มาด้วยวิบากกรรม มาตามกรรมทำความเข้าใจกับกรรมเสียแล้วก็ละกรรม เราก็จะอยู่เหนือกรรมตั้งสติระลึกรู้การหายใจเข้าออกให้ต่อเนื่องกันสักพักระยะนะ วางความคิดวางอารมณ์ดับความคิดดับความกังวลต่างๆที่เกิดจากจิตเอาไว้ให้หมด ถึงเราจะวางไม่ได้เด็ดขาดก็วางก็หยุดขณะที่เรากำลังนั่งอยู่นี่แหละนั่งอยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียวขณะนี้อยู่คนเดียวก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ต่อเนื่องกันทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำจิตให้โล่งสมองให้โปร่งกายให้สบายสร้างความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ต่อเนื่องกันสักพักระยะนะ ให้เรามีความรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราไม่ต้องตามลม ถ้าตามลมนี่ก็รู้สึกว่าจะยาว ให้เปรียบเสมือนกับนายประตูทวาร ที่นั่งอยู่ประตู รถยนต์คันไหนวิ่งเข้ามา ก็รู้รถคันไหนวิ่งออกไปก็รู้ การสร้างความรู้สึกรู้ตัวนี่แหละก็เรียกว่าเจริญสติ แล้วก็พยายามสร้างความรู้สึกให้ต่อเนื่อง ก็เรียกว่าสัมปชัญญะ ถ้าความรู้สึกพลั้งเผลอไปเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ ความรู้สึกพลั้งเผลอไปเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ ความรู้สึกตัวตรงนี้ถ้ามีมากขึ้นมากขึ้นก็จะรู้กายของเรา แล้วก็รู้จิต เวลาจิตจะส่งออกไปภายนอก เราก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ เรารู้จักควบคุมรู้จักดับ เวลาอาการของความคิดที่จะผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตเราก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ว่าเขาก่อตัวอย่างไรเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไร จิตของเราเข้าไปรวมกับความคิดได้อย่างไรตรงนี้แหละสำคัญ คนส่วนมากคนทั่วไป ศรัทธาก็มีกันเต็มเปี่ยม ฝักใฝ่สนใจในการทำบุญในการให้ทาน อยู่ตลอดเวลา แต่ขาดการเจริญสติที่ต่อเนื่องกันเท่านั้นเอง ก็เลยไม่รู้ความจริงซึ่งเป็น จิตกับอาการของจิตซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม ว่าเขาเกิดอย่างไรไปอย่างไรอะไรคือรูปธรรมอะไรคือนามธรรมกายของเรานี่แหละก้อนรูปส่วนความคิดส่วนอารมณ์ต่างๆซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม ฝ่ายนามธรรมมีอะไรบ้าง ซึ่งพระพุทธองค์ท่านก็ชี้แนะแนวทางเอาไว้ให้ ก็คืออาการของขันธ์ห้านั่นแหละรอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในอารมณ์รอบรู้ในความคิด ซึ่งเรียกว่ารอบรู้ในโลก โลกก็คือกองสังขารของเรากองสังขารมีอะไรมีกี่กอง มีห้ากอง ก็กายของเรานี่แหละ แยกจำแนกแจกแจงออกก็จะมีห้ากองกองจิตกองวิญญาณ กองความคิดกองอารมณ์กองอดีตกองรูป หลายสิ่งหลายอย่างมาประชุมรวมกัน มีหนังห่อหุ้มมีวิญญาณเข้ามาครอบครอง ก็เลยมายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนของเราจริงๆมันก็เป็นตัวตนของเราจริงๆนั่นแหละในทางสมมุติแต่ในทางวิมุตติแล้วก็ ถ้าถึงวาระเวลาเขาก็ต้องแตกสลายกลับคืนสู่สภาพเดิมคือดินน้ำลมไฟกลับคืนสู่สภาวะเดิม มันก็เสื่อมสลายไปตามกาลตามเวลาของเขา ถ้ายังไม่ถึงเวลาเขาก็ยังไม่เสื่อม ก็เสื่อมตั้งแต่เกิด พอเกิดขึ้นมาก็เริ่มเสื่อมพอก่อตัวขึ้นมาก็เริ่มเสื่อม เสื่อมขึ้นแล้วก็เสื่อมลงเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยง ของร่างกายตั้งแต่เกิดขึ้นแล้วก็เจริญวัยขึ้น เจริญวัยขึ้นเต็มที่แล้วก็เสื่อมลง เสื่อมลงแล้วก็กลับคืนสู่สภาพสภาวะเดิม ไม่รู้ว่าจะกลับคืนสู่สภาวะเดิมในช่วงไหนเวลาไหนเท่านั้นเอง เราก็อย่าประมาทเราก็มาสร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์ในสมมุติประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้า ให้โลกหน้าเอาไว้ทีหลังเรามาทำปัจจุบันนี้ให้ดี มาชำระสะสางกิเลสออกจากจิตใจของเราให้ดีไม่ให้จิตของเราไปหลง ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆแล้วก็หมั่นสร้างกุศลกรรมละอกุศลเจริญกุศลให้มากๆมีความรับผิดชอบมีความเสียสละมีความอดทน เราเกิดมาเป็นมนุษย์ก็นับว่ามีบุญอย่าไปปิดกั้นตัวเราเองว่าไม่มีโอกาสว่าไม่มีเวลา เรามีเวลาอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกการได้ยินได้อ่านได้ฟังทุกคนก็ศึกษากันมาเต็มที่ แต่การเริ่มลงมือปฏิบัติการวิเคราะห์การสังเกต การจำแนกแจกแจง การเกิดการดับของจิตการเกิดการดับของขันธ์ห้าเขาก็มีอยู่แล้ว เพียงแค่เรามาสร้างความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่อง ให้มากๆเราก็จะรู้เท่าทันตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเอาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลยนะตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอรู้ตัวปุ๊บเราก็พยายามสร้างความรู้สึกรับรู้ รู้จิตว่าจิตปกติรู้กายจะลุกจะก้าวจะเดินก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ จิตจะส่งออกไปภายนอกหรือว่าคิดปรุงแต่งส่งออกไปเราก็รู้เท่าทันเราก็รู้จักดับ ส่วนมากจะไม่ค่อยจะได้ทำกันต่อเนื่องกันเท่าไหร่ ขณะที่เราทำอยู่ก็ยังมีการพลั้งเผลอ เราก็ต้องพยายามอดทนอดกลั้นเอาค่อยฝึกฝนตนเองทีละเล็กทีละน้อยจิตของเราได้รับความสงบ เล็กๆน้อยๆก็อานิสงส์ก็มากมาย ระลึกได้เมื่อไหร่เราก็รีบดูอย่าไปเลือกการเลือกเวลาเวลาโน้นถึงจะทำเวลานี้ถึงจะทำ เรามีหน้าที่อย่างไรทั้งภายนอกภายในสมมติเราก็ทำให้เรียบร้อยเสีย รู้จักรับผิดชอบต่อตัวเราเอง รู้จักตัวเราใช้ตัวเราให้ได้ ใช้ตัวเราให้เป็น รู้จักแก้ไขปรับปรุงตัวเราถ้าเราไม่แก้เราแล้วไม่รู้ใครเขาจะแก้ไขให้เราได้กิเลสก็เกิดขึ้นที่เราเราก็รู้จักละรู้จักดับกิเลสหยาบกิเลสละเอียด ลึกลงไปก็ความคิดอารมณ์ที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตของเราก็ต้องพยายามกัน พยายามกัน ทำใจให้สบายทำกายของเราให้สบาย อย่าไปกังวลอะไร ดับความกังวลต่างๆออกไปให้หมดกายสบายใจสบายนั่นแหละคือสุดยอดของทุกคนที่จะต้องเข้ามาทำความเข้าใจ ไม่ต้องไปรีบเร่งไม่ต้องไปกังวลอะไร เป็นโอกาสดีของทุกคน กายก็ว่างจากภาระหน้าที่การงานมาวันสองวันสามวันกายก็ได้พักผ่อน ใจก็ได้พักผ่อนว่างภาระหน้าที่การงานที่เราเคยทำอยู่ประจำสำรวจตัวเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเรายังขาดตกบกพร่องอะไร ภาระหน้าที่การงานของเราอะไรยังไม่เรียบร้อยความรับผิดชอบของเราสูงหรือไม่ความเห็นแก่ตัวของเรามีเราก็พยายามละความเห็นแก่ตัวไม่เอารัดเอาเปรียบหมู่คณะมีความซื่อตรงต่อตัวเราเองขยันหมั่นเพียรทำงานให้ดีมีความรับผิดชอบที่สูงมีความสมัครสมานสามัคคีกันอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของทุกคนนะก็พากันมาสร้างมาทำเอา แล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆสัก 2-3 เที่ยว สูดลมเข้าไปยาวๆให้เป็นธรรมชาติความคิดต่างๆที่เกิดจากจิตส่งไปภายนอกเขาก็จะหยุด ความกังวลความฟุ้งซ่านต่างๆเขาก็จะหยุดกายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้น สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้ากับของเรามีความรู้สึกรับรู้อยู่นั่นแหละเราพยายามสร้างความรู้สึกให้ต่อเนื่อง ถ้าความรู้สึกพลั้งเผลอไปหรือว่าหลุดไปเราก็พยายามสร้างความรู้สึกขึ้นมาใหม่พยายามทำให้ต่อเนื่องความรู้ตัวก็จะต่อเนื่องสัมปชัญญะก็จะต่อเนื่อง แต่ส่วนมากเราไม่ค่อยจะสร้างความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่องจะเอาตั้งแต่ปัญญาอย่างเดียว ปัญญาที่เกิดจากจิตเกิดจากความคิดปรุงแต่งอันนั้นก็เป็นปัญญาโลกี ซึ่งไม่ใช่ ปัญญาที่จะเข้าไปดูรู้เท่าทันจิตรู้เท่าทันลักษณะของความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตเรารู้อยู่แต่เราไม่ได้สร้างผู้รู้เข้าไปแยกเข้าไปคลายความหลงจุดแรกเราต้องมาสร้างความรู้สึกตัวให้เกิดความเคยชินตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่จะภาระหน้าที่การงานหรือว่าความคิดปัญญาทางโลกถึงจะมีมากมายถึงขนาดไหนก็อย่าเพิ่งเอามาโต้แย้งให้เราพยายามสร้างความรู้สึกให้ต่อเนื่องถ้าพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่จิตของเราจะคิดไปภายนอกเราก็พยายามกระตุ้นความรู้สึกขึ้นมาใหม่จิตก็จะกลับมาอยู่กับลมหายใจกลัวว่าจะไม่ได้คิดไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีปัญญา ปัญญาเก่าของเรามีเต็มร้อย เราก็ต้องพยายามคลายของเก่าออกให้เหลืออยู่ที่ความบริสุทธิ์คือความว่างคือเริ่มจากศูนย์ ความว่างนั่นแหละคือดวงจิตทำไมจิตของเราถึงส่งออกไปภายนอกทำไมจิตของเราถึงไปหลงเอาขันธ์ห้าจนเกิดอัตตาตัวตนทำไมจิตของเราถึงเป็นธาตุของอารมณ์ธาตุของกิเลสเราต้องสร้างความรู้ตัวเข้าไปสะสางเข้าไปคลายจิตออกจากความหลงเราก็ตามทำความเข้าใจให้จิตยอมรับความเป็นจริงเขาถึงจะปล่อยเขาถึงจะวางได้ปัญญาไปค้นหาเหตุค้นหาผลไม่เจอหรอก ปัญญาที่เกิดจากจิตเกิดจากขันธ์ห้านั้นมันปิดกั้นเอาไว้หมดเราต้องมาสร้างความรู้ตัวหรือว่าเจริญสติเข้าไปดูทุกคนก็มีบุญ ถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีบุญมีวาสนาสร้างบารมีมาดี บารมีมาระดับหนึ่งผ่านกาลผ่านเวลาผ่านร้อนผ่านหนาวได้รับการศึกษาได้รับการเรียน มีความรับผิดชอบอยู่ในระดับหนึ่งบางคนบางท่านก็สมมุติไม่ได้ลำบากบางคนบางท่านก็สมมุติก็ยังขาดพร่องอยู่เราก็ต้องพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีด้วยความอดทนด้วยความอดกลั้น แล้วก็รู้จักวิเคราะห์แก้ไขปรับปรุงตัวเราทั้งภายนอกสมมุติภายนอกทั้งทางด้านจิตทางด้านอารมณ์เราไม่แก้ไขเราแล้วไม่มีใครเขาจะแก้ไขให้เราได้เลย นอกจากตัวของเราเอง อะไรคือกุศลอะไรคืออกุศลพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไรการฝึกหัดปฏิบัติการเจริญสติจุดมุ่งหมายของการเจริญสติอยู่ที่ไหนคำว่าอัตตา ตัวตนเป็นลักษณะอย่างไรอนัตตาความว่างเปล่าเป็นลักษณะอย่างไรศีลเป็นลักษณะอย่างไรศีลสมาธิปัญญาศีลระดับไหนระดับสังคมศีลสังคมศีลสมมุติ หรือศีลวิมุตติศีลหลุดพ้น ความปกติ การฝึกฝนตนเอง ถ้าเป็นการชำระสะสางกิเลส จะคร่ำเคร่งมากมายถึงขนาดไหนก็เพื่อที่จะละกิเลสออกจากใจของตัวเราเรารู้จักสำรวมสำรวจ ทวารทั้งหกหูตาจมูกลิ้นกายก็ทำหน้าที่อย่างไรดวงวิญญาณหรือดวงจิตของเรานั่นแหละ เขาเกิดเขาทะเยอทะยานอยากเป็นทาสของกิเลสได้อย่างไรทำอย่างไรเราถึงจะชำระสะสางกิเลสออกจากใจของเราให้มันหมดเราก็ต้องเจริญสร้างบารมีศรัทธาของเราเต็มเปี่ยมหรือไม่เรามีสัจจะมีความจริงใจต่อตัวเราเองเรามีความขยันหมั่นเพียรไม่ย่อท้อรู้จักอดทนอดกลั้น ทั้งภายนอกทั้งภายใน มีความเชื่อมั่นในตัวเองละความเห็นผิดผิดสร้างความเห็นถูกให้มีให้เกิดขึ้นความเห็นถูกเห็นถูกอะไรรอบรู้ในกองสังขารแยกรูปแยกนามนั่นแหละสัมมาทิฏฐิก็เปิดทางให้ตามรอบรู้ในกองสังขารว่ามีอะไรบ้างเราก็จะเข้าใจในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในขันธ์ห้าแล้วก็พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งภายในของเราแล้วก็ทั้งภายนอกเราก็รู้จักชำระสะสางกิเลสออกจากใจของตัวเรากิเลสหยาบกิเลสกลางกิเลสละเอียด แต่เวลานี้เรายังคลายโมหะคลายความหลงยังไม่ได้บางคนก็คลายได้อยู่บางคนบางท่านก็ยังคลายไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เจริญสติเข้าไปแยกเข้าไปทำความเข้าใจให้ต่อเนื่อง ปัญญาอาจจะรู้เห็นตามความเป็นจริงอาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติแต่ในระดับของหลักธรรมแล้วเราต้องมาเจริญสติเข้าไปแยกเข้าไปคลายเข้าไปตามทำความเข้าใจจนจิตยอมรับความเป็นจริงได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเขาถึงจะวางให้ได้ถ้าเขาไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงยากที่เขาจะวางเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว จิตกับขันธ์ห้าตัวขันธ์ห้านั่นแหละเขาเรียกว่าวิบากกรรมเรียกว่าขันธมารซึ่งมาปรุงแต่งจิตของเราจิตของเราก็เข้าไปรวมจนเป็นตัวเดียวกันวิ่งไปด้วยกันเหมือนกับวงกลมเหมือนกับล้อเกวียนถ้าเราแยกจิตคลายจิตออกจากความคิดได้เหมือนกับเราตัดล้อเกวียนออกมันก็หมุนต่อไปไม่ได้ถ้าเราตัดแล้วไม่ตามทำความเข้าใจเราก็ต้องทำความเข้าใจสำรวจให้ละเอียดแต่ละวันแต่ละเวลาทุกคนมีเวลาเท่ากันวันหนึ่งมี24ชั่วโมงก็มีเวลาเท่ากันหมด แต่จะบริหารเวลาให้มีประโยชน์ให้มากที่สุดหรือไม่เท่านั้นเองทุกคนก็มีบุญอยู่แล้วอย่าไปปิดกั้นตัวเราเองอยู่ใกล้อยู่ไกลก็พากันมาถึงบ้านเรามาวัดก็ให้ถือเสียว่ามาถึงบ้านของเราให้ดับความกังวลดับความฟุ้งซ่านต่างๆออกมีอะไรก็ให้ช่วยกัน ใจก็จะได้สบายมีอะไรก็ช่วยกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเกิดแก่เก็บตายด้วยกันไม่ว่าพระพยมพชีก็ให้มีความสมัครสมานสามัคคีมีความเสียสละอย่าเห็นแก่ตัวอย่าเห็นแก่กินอย่าเห็นแก่นอนเป็นคนมีความขยันมีความรับผิดชอบ เป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะช่วยกันดูแลเรามาอาศัยสมมุติตรงนี้อยู่เราก็พยายามสร้างสมมุติให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ทำสมมุติให้เกิดประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์สูงสุด คือความบริสุทธิ์ความหลุดพ้นประโยชน์ในทางสมมุติก็เอื้ออำนวยความสะดวกให้กายกายก็จะอยู่ดีมีความสุขก็ส่งผลถึงจิตญาติโยมเข้ามาแล้วก็สบายใจตั้งแต่เดินทางเข้าประตูปากทางเข้าวัดก็ดูน่าร่มรื่นสะอาดตาจิตใจก็สงบเยือกเย็นอานิสงส์ผลบุญก็เกิดขึ้นโดยปริยายโดยที่ยังไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติอะไรพอบุญเก่าก็มีพอเข้ามาวัดได้เห็นที่น่ารื่นรมจิตใจก็สบายจิตใจก็เป็นบุญได้มาเห็นหมู่เห็นคณะเห็นเพื่อนมีอัธยาศัยที่ดี ก็ยิ่งทำให้ใจสบายเป็นกันเอง ให้เราเคารพกันในธรรมรู้จักหน้าที่รู้จักรับผิดชอบมีความอ่อนโน้มถ่อมตนมีความเสียสละมีความขยันหมั่นเพียรทุกคนก็รู้จักหน้าที่รู้จักทำความเข้าใจอย่าให้คนอื่นต้องได้บังคับทำโน้นทำนี่ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ บุคคลเช่นนั้นจะเป็นบุคคลที่มีกิเลสหนาชอบให้คนอื่นเขาบังคับเขาเขี่ยวเข็นบุคคลที่มีสติมีปัญญาจะบังคับแก้ไขตัวเราเองความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็จะรีบแก้ไขไม่รอให้ต้องถึงกับใหญ่โตความอยากเล็กๆน้อยๆเราก็รู้จักดับรู้จักแก้ไม่ต้องไปรอเอาความอยากที่จะใหญ่ จิตของเราเกิดอย่างไรจิตของเราหลงอะไรกายของเราทำหน้าที่อย่างไร ถ้ามันวิเคราะห์พิจารณาดูอยู่อย่างนี้ เราก็จะมีตั้งแต่ความสงบมีตั้งแต่ความสุขสุขทั้งภายในสุขทั้งภายนอกสุขทั้งการกระทำยืนเดินนั่งนอนถ้าเรามีสติคอยสำรวจตรวจตาดูเราก็จะได้ปฏิบัติธรรมตลอดเวลา เราก็จะได้ฟังธรรมะตากระทบรูปเราก็จะได้ฟังธรรมะหูกระทบเสียงเราก็จะได้ฟังธรรมะแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟังพยายามทำพยายามสังเกตเอานะการได้ยินการได้ฟังการได้อ่านทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมแต่การเริ่มลงมือรู้เท่าทันตั้งแต่อาการเขาก่อเขาเกิดอาการของความคิดอาการของอารมณ์เขาเกิดตรงนี้เราไม่ค่อยจะทันกันเท่าไหร่ก็ต้องขยันบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นบุคคลมีปัญญาฟังนิดเดียว ถึงฝั่งแล้วไปรออยู่ที่ฝั่งคือความสะอาดความบริสุทธิ์ความสุข ความสุข